นั่นหมายความว่าคุณว่าคนทุกคนเป็นผู้นำได้ไหม ผมถามเลย คุณว่าคนทุกคนสามารถมีภาวะความเป็นผู้นำได้ไหมครับ ผมถามใหม่นะครับผมถามคุณนะครับคุณต้องตอบนะครับคุณมีภาวะเป็นผู้นำได้หรือไม่ คนนี้ไม่ตอบผมจะถามให้คุณจนตอบคุณคิดว่าคุณมีความเป็นผู้นำได้หรือไม่ครับ เห็นหรือยังว่าจริงๆแล้วภาวะความเป็นผู้นำมันไม่หยุดนิ่ง บางโอกาสบางงานบางวิชาบางกลุ่มบางคลาสบางสถานการณ์บางโอกาสโอเคมึงเป็นผู้นำ เพราะกูรู้ว่ามึงทำได้ในข้อนั้นเรารู้ว่าเพื่อนเราทำได้เราตามมันเราให้มันนำแต่อันไหนโอกาสไหนที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจเรามีทักษะข้อนี้เรามีประสบการณ์มาก่อนเรามีความรู้ตรงนั้นเราต้องแสดง เราต้อง action ออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นว่าในเรื่องนี้เราขอโอกาสเพื่อนๆที่จะเป็นคนนำ ถ้าเราไม่กล้าเอาออกมา ไม่มีใครรู้ว่าคุณเป็นผู้นำแน่นอนครับลิลลี่ลูกว่าจริงไหมครับ คุณก็กล้าอยู่แค่ในห้องไงพอเข้าห้องน้ำปั๊บลูกก็จะร้องเพลงสามช่าของลูกแล้วก็มึงก็เต้นไปเต้นไปในห้องน้ำมีความกล้ากับตัวเองมากๆแต่พอออกนอกห้องน้ำออกนอกห้องนอนออกนอกบ้านออกไปที่โรงเรียน ไม่มีความเป็นผู้นำแล้วเก่งมากเลยกล้ามากเลยในโซเชียลเนี่ย แต่พอไปคุณครูให้พูดจริงๆพอคุณครูให้ถามคำถาม กลัวใหม่ สรุปแล้วแท้จริงแล้วความเป็นผู้นำมันคือเรื่องง่ายมากมันคือเรื่อง basic มากๆที่ทุกคนควรจะมีอยู่ในตัวคุณว่าจริงหรือไม่ นักเรียนฟังให้ดีนะลูกนะจะถึงเวลาสำคัญแล้วนะครับสรุปว่าความเป็นผู้นำคือสิ่งที่เรียบง่ายคือสิ่งที่สัมผัสได้คือสิ่งที่ soft คือสิ่งเล็กๆที่เราทุกคนควรจะบ่มเพาะให้มันอยู่ในตัวของเราจดลงไปครับ